น้องยายพอละเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดหน้างัวแม่นบ่แม่
เด้อ แม่นนี่ พุ่นน่ะคนหลายพี่น้องคนหลาย
ปากแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง
ปากแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง
เอามาเบิ่งแน่นี่
นี่ล่ะพี่น้องมึงแหน่ มึงเขาย้ายนี่ยายมาสะอ่อนหลายแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไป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 
มาไปว้าย เด้อพี่น้อง พอละเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสะอ่อนแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง เฝ้าแห้งได้แบบเฝ้าแห้งนี่ มึงแหน่พี่น้อง ไม่ได้จุ่มน้ำเนี่ย เนี่ย ได้จุ่มนะพี่น้องไม่ได้จุ่มเด้อนี่
นี่ได้จุ่มนึงยาย
นี่ นี่พี่น้องเลย
ยายสวัสดีพี่น้องไป
บ่ลูกสวัสดีค่ะพี่น้องพรกับยายเนาะยายพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเด้อนี่
ไป
มาเก็บเห็ดกันยายลูกยายเอา นี่เด้อพี่น้องนี่ได้จุ่มหนึ่งเด้อนี่ ว่าน่ะ เออบัดนี้เป็นงูเลยเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยังยาย
เห็ดขาวเนี่ย นี่เด้อพี่น้อง เนี่ย
นี่เด้ยาย นี่เด้ยาย ยาย
เนี่ย ว้ายลูกเห็ดกับไปเลยพี่น้อง กดดัน กดดันเด้อพี่น้องเก็บเห็ดชนิดนี้
นี่ยายเอาอะไรบ่น่ะ
โอ้ย
นี่เด้ยาย นี่
มาพี่น้อง เด้อ พี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง
ว้าย
เว้าแรงบ่ได้เด้อคนหลายคัก
โอ้ย ปากจะปาก อย่าหือเด้อ นี่นะพี่น้อง เด้อพี่น้องพอแล้วเด้อนี่ เด้
เฮ็ดหยังยาย
อ โอ้ย เดี๋ยวลูกพี่พี่ละ
บ่ให้ทากที่กินจนว่า
อืมเนี่ย
สิได้ย้ายแม่นเฮ็ดบ่
นี่พี่น้อง แม่น นี่คือเหยียบเหยียบนี่
ยาย มันอับยับล่ะยาย้
โอ ย
มันอับยับล่ะยาย
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเหยียบเห็ดเบิ่งแหน่ โอ้ยมันจะเสียดายแท้ ปล่อยเลยเด้อเห็ดก่อเด้อ กินเด้อพี่น้องดอกนึง
อืม
หอยทากกินเด้อพี่น้องนี่
เราไม่แย่งอาหารหอยทากพุ่นเด้แม่ก้มไปขาวๆแม่นหยังพุ่น
ว่าแม่ลูกอันนี้ พี่น้องเด้อพอแล้วเด้อพี่น้องเห็นหน้าขาวนี่
เอาได้บ่ล่ะแม่ดอก
ได้ลูก
ได้เดี๋ยวดอกนึง ดูอันนี้อีหยังกินหมดเลยนี่
หอยทาก เด้อพี่น้องงาม เห็ดเผ็ดเด้อพี่น้องยายก็เอาเด้อนี่ยายสะอ่อนนี่
มันก็สวยอยู่เดะเนาะ
สวยกินก็แซ่บเด้อพี่น้องนี่ เนี่ย
เอาไปนึ่งใส่ปลาแฮ่งแซ่บพี่น้อง
แมนหนึ่งใส่ปลาไปซุป ไปหมก เนี่ย หมกใส่ไข่จักหน่อยโอ้แซ่บเด้อพี่น้องนี่ เด้อให้พออีกรอบเด้อพี่น้อง เฮ็ดกะไรคนกะไรมื้อนี้พี่น้อง อืม มากเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่เด้อพี่น้อง ว่าหวนไม่ได้เด้อพี่น้องคนหลาย ยายจะเอามีดจ้าโพด
อันนี้ยาย เอาได้บ่ มื้อนั้นเอาได้บ่
โอ้ยอันนั้นเป็นล่ามันละลูกนั่น
มันขึ้นมาพี่น้องเอาบ่ได้
เอาไปได้ได้ดอกเดียวแค่นี้นะพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดขาวเลยพี่น้องพูดน่ะ พูดน่ะแต่ตรงนี้เอาไปได้พี่น้องเอาได้ดอกเดียว
เอาเฮ็ดหยังนั่นแม่
นี่
คืออุ้มอยู่ในดินแนวนั้น
มันเด้อพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ไอ้ป้าเห็ดอีหยังพี่น้อง โอเค ยายกลัวแต่โอ้เห็ดหนังหัวใหญ่ เฮ้ โอ้มาหาทางขึ้นเลยแม่น
แม่นบ่ อือ
เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย
พุ่นเด้แม่อันเพิ่งกี้เฮ็ดหยัง
นี่พี่น้อง ไป
พุ่นน่ะนั่นฮะ
ไป โอ้เห็ดขาวน้อย ไปเลยเด้อจุ่มมันพี่น้องเอ้ย อืม
ดอกบานๆยังไงพี่น้อง
อืมยายเอาบานกันนะพี่น้อง เนี่ย เออ นี่
แม่นยาย
นี่
เด้อพี่น้องไปลุ้นกันอีก
เล่นกันอีกเลย นี่เด้อพี่น้องพ่ออีกเลยเด้อจุ่มหนึ่ง
พี่จุ่มหนึ่งแม่
นี่ละพี่น้อง
เฮ็ดหยังยาย
พี่พี่น้อง เออพี่น้องหลายแท้ ขันเพิ่นบ่ไปยายก็บ่เว้าแฮงดอกพี่น้อง
พุ่นได้ดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบนะ อืม
เพิ่นไปหมดแล้วยายก็เลยเว้าแฮงได้พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง โอ้โหคักอีหลีเด้อพี่น้องพี่นะ แต่ยายจะอ่อนเด้
ไปพี่น้อง นั่นเด้ยาย นี่เด้ยาย เฮ็ดแม่ยาย
พี่บอก เด้อพี่น้อง นี่จุ่มเด้อ นี่โอ้ยยายพ่อเห็ดหลายๆจังซี่เสียในเถอะพี่น้องเอ้ยโอ้ย อืม
ไปยาย คุณแม่ยาย มองคุณแม่ยาย
นี่อันนี้ก็เปิดออกเลยเนี่ย คุณพี่น้องเหรอ เห็นไหมพี่น้อง เนี่ย อืม โอ้ดอกนี่ขาดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อืมคักเนาะ เห็นคัก เป็นพี่น้องแม่ นั่นเดียวเด้อพี่น้องนี่
เขาก็สิออกพี่น้อง
นี่
ฝนตกคัก
ฝนตกคัก
อิทธิพลของพายุ ผลพลอยได้ของเรา
ครับผมพี่น้อง
มาเก็บเห็ดบ่เคยได้เห็ดพี่น้อง
นี่ละนี่มันนี่แหละพี่น้อง
แท้
อืมมันไงพี่น้อง แดงหลังซ้ำเลยพี่น้องเด้อนี่ คักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อพ่อเด้อ แล้วตุ่มๆเด้อพี่น้องมือนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สะอ่อนหลายเชียวพี่น้อง บัดนี้คือสิเว้าได้อีดอกเขาเจ้าเมียล่ะพี่น้อง
นี่ยายกี่นึง
เดี๋ยวจะย้ายก็กลับก่อนบัดนี้ อืม
นี่ยายอันนึงตะเปาะอยู่นี่
อืม
ยายนี่เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดแต่เบียร์หรือเฮ็ดหยัง
นั่นเลย ดอกมันได้อยู่นี่ เอาละเอาพี่น้องเบิ่งนี่ พี่น้องพี่
นี่เฮ็ดหยัง
พี่น้องเราไปเบิ่งเห็ดน้ำยายอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกแห้งพี่น้อง
ทำนี่ก่อนฝนตกแห้งที่หยังนี่พี่น้อง เอาละ เด้อพี่น้องให้ได้เห็ดละเด้อเห็ดตะไคร้เด้อนี่ นี่เอา มีดกับว่าได้ออกมาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็ดสองจูม นี่พี่น้องเห็ดยายไปหามาได้ ให้หลายบ่มากินแกงเห็ดน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนเด้อทั้งผู้ไก่ผู้ไก่เด้อ โอ้ยยายหนาวค่ะพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแห้งแห้งได้เปียกหมดหยอดเลยยายหนาวยายเลยเฝ้ามาพี่น้องคลิปสิมาพอกันกับยายใหม่เนาะพี่น้องเนาะยายฝากช่องวาสนาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อจำนี่แหละเนาะคลิปสิมาฟอนกับยายใหม่เนาะสวัสดีค่ะ